นั่นหมายความว่าค่ำคืนนี้จะมีชาวสุโขทัยจำนวนไม่น้อยไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้บางคนต้องทนอยู่กับน้ำท่วมเพราะว่าเป็นห่วงทรัพย์สินนะคะสถานการณ์สุโขทัยเวลานี้เรียกได้ว่าท่วมหนักแล้วก็รุนแรงค่ะโดยเฉพาะในชุมชนที่อยู่ริมน้ำชาวบ้านหลายคนต้องอยู่กับน้ำท่วมซ้ำซากแบบนี้นะคะปีนี้ท่วมหลายรอบแล้วตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกับคุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดมาจากจังหวัดสุโขทัยคุณโกวิทคะเชิญค่ะ
คุณวันวิสาคุณเจษฎาครับต้องบอกว่าน้ำท่วมที่สุโขทัยครั้งนี้เป็นครั้งที่3ที่4แล้วนะครับหลายคนบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้หนักสุดครับบางจุดน้ำท่วมสูงมากกว่า1เมตรครับ
เสียหาย
ปกติจะ กั้นกระสอบทรายหน้าบ้านสามารถออกประตูตรงนั้นได้นะอันนี้มันไม่ได้กั้นเราเกียดกั้นแล้ว5 ครั้งเราล้างแล้วก็มาอีกล้างแล้วก็มาอีกเลยโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยจังเลย
แต่ครั้งนี้เสียหาย
เสียหาย
หมดเลย
ใช่
โอ้เก็บไม่ทันทั้งหมดเลย
มันไม่ทันอยู่แล้วแหละมันไม่เก็บ
น่าจะอยู่ได้ประมาณนี้แหละครับ
ทีมข่าวเข้าไปในชุมชนปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับพบบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน2ชั้นแต่ตอนนี้นะครับชั้นล่างถูกน้ำท่วมทั้งหมดเจ้าของบ้านพาเราเข้าไปในด้านในนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะมืดครับแต่พอมองเห็นนะครับข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ
มันเหมือน มันล้นเลยเนาะ
จมน้ำทั้งหมดนะครับ
เสีย
จากนั้นเจ้าของบ้านนะครับได้พาเราขึ้นไปชั้น2นะครับ
ไฟไม่มี ผม
ซึ่งก็ต้องปีนบันไดพาดขึ้นไปบนบ้านนะครับ
เปื้อนอยู่คืนนี้พ่อต้องนอนอยู่นี่นอนกับห้องพระเลย
ซึ่งคืนนี้นะครับเขาและก็ภรรยาจะต้องนอนอยู่ที่นี่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ เขาบอกว่าแม้จะมีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังแต่ก็ไม่คิดว่าน้ำจะมาแรงแล้วก็เร็วแบบนี้นะครับทำให้เก็บข้าวของไม่ทันทรัพย์สินเนี่ยจะบอกว่าเสียหายไปทั้งหมดครับ
นี่ คืนนี้ ไฟไม่มีแล้วนะครับ แล้วใช้ไฟ นอนนี่ แล้วอยู่กับใคร
นอกจากบ้านปากแควนะครับยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีน้ำท่วมสูงคือวัดคูหาสุวรรณซึ่งเป็นย่านการค้าแล้วก็ระดับน้ำท่วมตลาดพ่อค้าแม่ค้านะครับหลายคนก็ยังเปิดร้านอยู่นะครับเพราะสินค้าเตรียมไว้แล้วนะครับเพราะกลัวว่าจะเสียหายครับ
ก็ต้องออกมาให้ลูกชายใส่มาให้อ่ะ ค่ะ
เพราะเราทำแล้ว
ค่ะทำแล้ว <laughs> ธรรมดาก็ต้องไปจอดข้างในค่ะ ใส่ไปเรื่อยในวัดในอะไรไปด้วย
พอน้ำท่วมก็ต้องมาขายเลยลูกค้ามีไหม
มีค่ะ
ยังมีปกติขายหมดยังเนี่ย
ก็ ขายหมดทุกวัน3 หัว
แต่วันนี้ยังไม่หมดเลย
โอ้โหขายไม่ถึง1,000 บาทแล้วเนี่ย
แต่ก็ต้องขายเราทำมาแล้ว
ขายไม่ ค่ะ
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับลงพื้นที่บริเวณตำบลปากแควระหว่างนั้นนะครับก็มีชาวบ้านมาร้องขอให้ช่วยเหลือเพราะถูกน้ำท่วมมาแล้วหลายครั้งครับ ซึ่งทางจังหวัดนะครับก็ยอมรับว่าน้ำท่วมครั้งนี้แม้ปริมาณไม่มากครับแต่การระบายน้ำค่อนข้างล่าช้าเพราะ ซึ่งต้องเร่งบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็แนวป้องกันนะครับ สาเหตุที่น้ำท่วมครั้งนี้คาดว่ามาจากน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่ครับมีปริมาณมากประกอบกับการระบายน้ำไปยังทุ่งรับน้ำอย่างทุ่งบางระกำแล้วก็ทุ่งทะเลหลวงตอนนี้ระดับน้ำเต็มพื้นที่เลยนะครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดบริเวณจุดที่เป็นย่านใจกลางเมืองบริเวณตลาดไตรลักษณ์นะครับถนนจรดวิถีทองถ้าใครเคยมาสุโขทัยก็จะรู้จักเป็นอย่างดีเพราะเป็นถนนที่เชื่อมมาจากอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วก็เข้าเมืองตรงจุดนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะว่ารถต้องสัญจรบริเวณเกาะกลางถนนเท่านั้นนะครับเพราะโดยรอบน้ำท่วมยังค่อนข้างสูงบางจุดนี่ 20 ถึง 30 เซนติเมตรจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดใจกลางหนึ่งของเมืองสุโขทัยนะครับแล้วก็เป็นย่านเศรษฐกิจที่สำคัญช่วงเย็นคนก็จะมากินข้าวมาซื้อข้าวของครับคุณเจษฎาคุณวันวิสาครับ
คุณโกวิทค่ะ
ขอบคุณครับ